เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจ้า X-Max หลังจากที่เราใส่ชามคอกองแล้วก็เฟืองท้ายนะครับเอาไปลองกันนะครับเดี๋ยวเราจะขับไปเล่นที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับก็คือขับชิวๆแต่ว่าพี่จะไปทางหลังเขื่อนนะค่อยมีโค้งให้แบนนะครับก็สนุกสนานนะครับกับ X-Max นะครับไป โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ อินฟินิตี้แบงค์ นะครับแล้วก็พี่เกตตี้เอดาเฟอร์นิเจอร์นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจ้า X-Max หลังจากที่เราใส่ชามคอกองแล้วก็เฟืองท้ายนะครับเอาไปลองกันนะครับเดี๋ยวเราจะขับไปเล่นที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับก็คือขับชิวๆแต่ว่าพี่จะไปทางหลังเขื่อนนะค่อยมีโค้งให้แบนนะครับก็สนุกสนานนะครับกับ X-Max นะครับไป เปิดกันเลยนั่งขี่สองคนนะครับยาวๆเดี๋ยวบิดให้ดูเลยว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
Okay.
นี่ครับนั่งขี่นะครับไม่ได้หมอบนะครับ ชิวๆครับ ชามหนึ่งใบ แล้วก็เม็ดแล้วก็ มีคอกองเฟืองท้ายนี่ครับ ขึ้นเร็วนะครับ ค่อนข้างที่จะเร็ว โอ้รถมีนี่ก่อนครับผมเดี๋ยวรอรอออกไฟแดงได้ยาวๆเดี๋ยวพี่จัดให้ดูว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่ก็ จี พี เอส น่าจะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะวิ่งดีกว่ารถเดิมหรือเปล่านะครับก็มีคนบอกว่า ถ้าไล่แล้ววิ่งได้ร้อยหกสิบใช้ของเดิมดีกว่านะครับชามเดิมอะไรเดิมดีกว่านะครับก็พี่จะลองดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าก่อนที่จะ up step เครื่องเราก็เรียกว่าข้าง open นะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับประมาณนั้นนะ
Okay.
มันก็ถือว่าถามว่ามันขึ้นเร็วไหมมันก็ขึ้นเร็วนะถ้านั่งสองคนอ่ะเพราะนั่งสองคนมันค่อนข้างที่จะเฮ้ย ตำรวจ ไอ้ ใช่ไหมนั้นอ๋อไม่ใช่ครับเขาทำถนน <laughs> หาขวามันก็กูตกใจเนาะโอ้ยอย่างนี้เราไม่มีคนละเออตั้งซะเสียวเลยนะครับผมปะเอ้า เอ้าเป็นไรอะเธอ รถอยู่ไหนอะ ไปโรงพยาบาลปะน่ะ เขาไปโรงพยาบาลหรือเปล่า
เขากำลังเรียกอยู่แหละ
อยากช่วยไปเฮียแต่ว่ากลับรถไม่ได้วะเอาไงดีวะ เออไม่เป็นไร พี่ช่วยกันเอาเด้อ อ๋อโอเคกูพูดคนเดียวโอเค ไปครับช่วยไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่ารถผมแรงมากผมบอกเลย เออเดี๋ยวจะยกนะโอ้คิดเอาว่านะยกไม่ขึ้นหรอกโคตรหนัก <laughs> อ่ะเราก็ตรงไปต่อแล้วกันนะครับผม เนี่ย คันเร่งโคตรติดมือเลยนะครับพี่บอกเลยครับโอ้โหเกือบเกือบไฟแดงมาทุกคน ตั้งด่านไหมนั้นอ๋อไม่ตั้งครับแต่รถเยอะนะครับวันนี้ก็ เป็นวันอะไรก็ไม่รู้ครับรถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม นี่ โอ้โหยัดโดโคลามัดเฮ้ยกูว่าแม่ง มีโอกาสนะเนี่ย อ๋อทำถนนโอ้เสียวไปหมดเลยอะพี่พี่ก็โอ้ยเกินเกินเกิน พี่ก็ทำเกินจริงๆมันไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้โอ้โหนี่รอยชนกันยับโอ้โหมันบีบเลนเงี้ยครับนี่ขนาดเราเบรกเราลัสซี่นะไป เบรกแล้วลัสซี่หมุดทองเรายังบอกว่าเสียวสันหลังว้าบเลยนะครับผมพวกชน บางทีเบรกเราดีเกินไปคันข้างหลังไม่ดีด้วยก็ใส่กันยับเยินนะครับบางทีนะครับก็ดูกันเอานะครับเวลาขับรถก็ระวังคันหลังด้วยใครที่เบรกดีๆนะครับผม เนี่ยเห็นไหมดูดูนะดูนะร้อยสิบอ่ะเออเบรกโอ้โหอยู่โคตรดีเลยหยุดยอดนะสุดยอดสุดยอดแจ๋ว เบรกก็ดีจริงๆนะครับผมนะ เนี่ยไปยาวๆครับ ไป โอ้โหรถมันเยอะมันซัดยาวไม่ได้ทุกคนพี่อยากให้ทุกคนดูว่ามันแบบมันไปได้สุดๆเท่าไหนไงแต่ว่าโช้คหลังก็ถือว่าแข็งอยู่นะแกนดำนี่บอกตรงว่าถือว่าแข็งนะครับเราไม่หลอกตัวเองนะครับพี่ว่ามันแข็งว่ะแต่ว่ามีพี่ที่ศูนย์แนะนำบอกว่าให้ใช้สปริงเทียมสปริงเทียมมันจะนิ่ม สปริงแท้ถอดเก็บไว้เพราะว่าแกนดำเดิมๆเนี่ยมันติดมากับพวก ซี บี พันอะไรพวกเนี้ยเออนั่นแหละมันก็ค่อนข้างที่จะแข็งพอสมควรนะครับประมาณนั้นไป รถเยอะว่ะ ไปแล้วก็นั่งนั่งยาวๆเลยแล้วกันนะไปแช่ไปเลย เป็นไงเป็นกัน จะลุ่งหรือจะเป็นยังไง ดูเอาแล้วกันนะ โอ้ลมโคตรแรงเลยไอ้ผาย โอ้ลมแรงเกินแล้วขึ้นเนินด้วย โอ้แต่ก็ถือว่าโอเคนะมัน ติดมือจริงมันติดมือแบบไม่แผ่วเลยทุกคน เนี่ย มันติดมือแบบไม่แผ่วอ่ะ บิดคือเดินบิดคือเดินอ่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ยก็เท่ากับว่าชามใบหนึ่งถือว่าอัตราเร่งดีขึ้นมาเลยชัดๆแต่ว่า จะวิ่งความเร็วท้ายยังไม่รู้เดี๋ยวให้มันหมดเนินก่อนแล้วกันตอนนี้มันขึ้นเนินนะครับถ้าทุกคนดูจะเห็นเลยว่ามันขึ้นเนินนะ เนี่ยขึ้นโคตรชันเลยบอกงี้เพราะมันทางไปภูทับเบิกเขาค้อทางเนี้ย ไอ้เหี้ยเราขึ้นเนินมึงไม่ลงเนินให้กูบ้างเหรอวะ เออไม่มีลงเนินเลยที่ผายไปจะขึ้นอย่างเดียวเลย โอ้โหน้ำตากูจะร่วง ไป เนี่ยไหลละ เห็นไหมถ้าไม่ถ้าไม่ขึ้นเนินอ่ะช่วงไหลเลย ไปดิ ไป ไหลสองคนเท่าไหร่หนอ ไปแล้วจ้าโอ้ยติดรถอีกแล้ว น้ำตาจะไหล รถเยอะเกินว่ะทุกคน ต้องไปหาทางโล่งๆกว่านี้วะ นี่ด้านหน้าได้อยู่ ด้านหน้าได้อยู่ไปจ้า ไปจ้า หมอบนิดนึงจ้าหมอบผัวเมีย ยาวๆโอ้โห มึงลำบากมากสองคนเนี่ย มึงไหวไหม ไหวเถอะ ไป โอ้ย ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ โอ้ย จะร้อยหกอยู่แล้ว แต่มันก็เหมือนไม่หมอบเลยเพราะเราใส่หมวกกันน็อกสูงพอสมควรนะครับพี่ว่ามันต้องไล่ชามอีกว่ะพี่ว่าชามมันไล่ได้นะ แต่ว่า วันนั้นนะครับที่ขับท่อไปเดียวคือเราหมอบคนเดียวนะครับร้อยหกสิบ แต่ว่าอันนี้เรานั่งคู่นะครับเดี๋ยวจะลองหมอบให้ดูคนเดียวเหมือนกันนะครับก็ ลองเป็นขากลับแล้วกันเดี๋ยวพี่จัดให้ดูคนเดียวนะแบบคนเดียวเลยหมอบคนเดียวว่ามันจะ ได้ได้ตามที่บอกหรือเปล่านะครับผม เออ อ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวขอตัดภาพไปที่ อ่าแถวเขาเลยแล้วกันนะครับผมพาไปดูบรรยากาศเลยนะครับผม ตอนนี้พี่มาถึงที่ที่พี่จะมากับพี่เกดแล้วเดี๋ยวยังไงนะครับพี่จะตัดไปตอนที่หมอบคนเดียวเลยดีกว่าน้องๆจะได้เห็นว่ามันวิ่งเท่าไหร่แต่เมื่อกี้ขับมาเราหมอบกันสองคนร้อยหกสิบเนาะ
Okay.
สองคนร้อยหกสิบหน้าไมค์ก็เดี๋ยวขากลับคนเดียวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไป โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เท่ากับว่าพี่ได้กลับมาแล้วนะครับตอนแรกกับพี่ว่าจะไปส่งพี่เกดก่อนแล้วออกมาขับอีกแต่ว่าพอดีมันอ่าคนที่บ้านเขาโทรมาบอกว่าแถวบ้านมันตั้งด่านสองสามด่านเลยสงสัยจะคลิปนี้จะหมอบคนเดียวให้ดูไม่ได้แล้วงั้นก็เดี๋ยวไว้มาหมอบให้ดูอีกแล้วกันเดี๋ยวได้จะ หมอบสองยาวๆแล้วก็นั่งสองยาวๆให้ดูแล้วกันนะก่อนที่จะถึงจุดโน้นว่ามันจะวิ่งได้สักเท่าไหร่นะครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวขอให้ถนนมันเรียบๆโอ้โหเหี้ย
Okay.
อันนั้นละดาคาดไปสัตว์โอ้ย สัตว์ โคตรแม่ง เฮ้ยโอ้ตรงนี้ก็เป็นทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับซึ่งทางนี้รถก็จะน้อยกว่าทุกที่แล้วนะครับเป็นไหนๆนะครับเพราะว่าพี่ก็จะมาขับเส้นนี้แหละเพราะว่าแต่ว่าพี่จะไม่ขับกลางคืนนะพี่จะขับกลางวันแม่งเลยนะเพราะว่ากลางวันหนึ่งรถมันไม่ค่อยเยอะด้วยกลางคืนถ้าเปรียบเสมือนเนี่ยกลางคืนเนี่ย รถจะไม่เยอะแต่มันจะรบกวนเขาเวลาเขานอนนะครับว่าเดี๋ยวพี่จะ เอาสักสองกระเบื้องแล้วนะกระเบื้องแรกนั่งกระเบื้องสองหมอบนะเดี๋ยวหาถนนก่อนแล้วกัน อ๋อทำเฮ้ยนึกว่าด่านตกใจ ทำถนนนี่ว่ะเอาสั้นหลอนเลยอันนี้รถลากจูงปะเนี่ยทำไมถึงไม่เปิดไฟผ่าหมากวะเนี่ย เขาไม่ยอมเปิดไฟผ่าหมากนั่นไงจริงๆด้วยรถลาก เปิดไฟผ่าหมากดีกว่าพี่อันตรายว่ะ เสี่ยงด้วย ไป นั่งนะครับ สองคนผัวเมียครับ อยากได้สเต็ปนี้จัดมาขึ้นเร็วนะครับ นั่งต้านลมนะครับนี่เห็นไหมสองคนเห็นส้นตีนเปล่าเออ สี่ร้อยเมตรแล้วครับ ห้าร้อยเมตรครับ หกร้อยเมตรครับ เจ็ดร้อยเมตรครับโอ้โหเจ็ดร้อยเมตรจะร้อยหกสิบอยู่แล้วถ้าไม่ติดรถยังไงก็ถึง โอ้ย เย็ดลานคนก็เยอะ ไปเดี๋ยวขอข้างหน้ายาวๆเดี๋ยวข้างหน้าจะเอาไงดีวะ นั่งเสร็จแล้วหมอบต่อดีกว่าเออว่านั่งเสร็จแล้วหมอบต่อได้เท่าไหร่เมื่อกี้เกือบร้อยหกนะเห็นไหมประมาณร้อยห้าสิบหน่อยๆนะครับ
Okay.
นะเนี่ย ยาวๆเมื่อกี้ใช้ระยะทางประมาณเจ็ดแปดร้อยเมตรนะครับขึ้นร้อยห้าสิบนักสองคน เออโอ้โห โอเค แบบนี้โคตรอันตรายเลยพี่ เนี่ยมันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของพี่เนาะรถพี่เนาะก็เสียงค่อนข้างที่จะดังนิดนึงขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าชิวมันต่ำแล้วลมมันปะทะหน้าพอดีนะครับพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับประมาณเฮ้ยใครลืมเครื่องตัดหญ้าไว้วะเนี่ย เออใครลืมเครื่องตัดหญ้าไว้ไม่รู้ทุกคน โอ้โหดูดิจะร้อยหกสิบอยู่แล้วติดว่ารถเยอะก่อนนะครับโอ้โหเสียโลโก้เลยคันนี้รถมันเดินท้ายนะครับเสียเสียโลโก้เสียโลโก้ โอ้โหเสียโลโก้จัดโลโก้จัด เออกูร้อนหนู ขายพวงมาลัยนึกว่าตำรวจ ชิบหาย เล่นแล้วกูลากไปหมดแล้วในรถจอดตามนี่โอ้โหลากเส้นนี้ก็เดี๋ยวเรานั่งเสร็จปั๊บหมดโค้งหมอบเลยนะหมอบยาวๆให้น้องๆได้ดูว่าหมอบสองคนไล่ข้างใส่คอกองใส่ชามเปลี่ยนเม็ดเฟืองท้ายตัวหนึ่ง วิ่งเท่าไหร่แต่เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายให้น้องดูแต่เรานั่งมาจากโน่นมันร้อยหกสิบนั่งขี่แต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวลองทั้งนั่งทั้งหมอบแต่กูว่าเต็มที่ก็ไม่เกินร้อยหกหรอกเราสองคนอ่ะเพราะว่ามันหนักไงกูหนักหกห้ามึงหนักเท่าไหร่สี่สิบเก้าเท่ากับร้อยสิบโลอ่ะไอ้เหี้ยร้อยหกเจ็ดร้อยเจ็ดโลอ่ะเท่ากับคนตัวควายอ่ะนั่งอ่ะ ไอ้เฟรมเบากว่านี้ไอ้เฟรมเก้าสิบเออ ไป นั่งนะครับ หมดโค้งหมอบนะครับเฮ้ยล้มไอ้เหี้ย เหี้ยเอ้ย มาล้อกูล้อแท้อย่าไปเก่งไปครับขึ้นแล้ว ร้อยยี่ ร้อยสามสิบ ไป ร้อยสามสิบแล้วร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบแล้วร้อยสี่สิบห้า มึงเหนื่อยนะอย่าเหนื่อยลูก ไป ร้อยห้าสิบ จะถึงร้อยหกสิบไหมครับนั่งขี่ นั่งขี่จะถึงไหม ร้อยหกสิบไอ้เหี้ยแม่งต้านลมไอ้สัตว์ลมต้าน กูว่าถึงกูว่าไหลๆถึงว่ะ เออไหลๆถึงถ้าแบบยาวๆออกทริปมาถึง เนี่ย ถึงแล้วร้อยห้าสิบกว่าแล้ว ไหนนะโค้งก่อน เดี๋ยวนะเลีนเลีนเลีนไปก่อนเลีนไปก่อน เลีนไปก่อนทุกคน เดี๋ยวมันจะหมด เลีนไปก่อน มาแล้วไปหมอบ อันนี้หมอบนะ หมอบไม่มิดด้วยแต่ขอหมอบก่อน ลมแรงกว่าทุกคน หมอบสองคนน้ำหนักเท่ากับร้อยโลอ่ะ โอ้โหเฮียเอ้ยลมแรงที่หาย โอ้โห หมอบสองคนร้อยห้าห้าว่ะร้อยห้าหกว่ะ ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงว่ะทุกคนเสียโลโก้ว่ะ โอเคครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปให้พี่ด้วยครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ได้กินเพื่อไม่ได้หมดนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับขับคนเดียวเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ